อุ๊ยอะไรเป็นตาลอยทีลูก ทวดจะไม่ได้ชิมเลย ทวดอาบน้ำก่อนนะ เออ
โอ้ย
ซาลาเปาโอ้โหกินอร่อย
เล่นบอลลูกใหญ่เลยปาด
ซาลาเปา
เอาไหมเปาลูกกินเลยลูกอ่ะมามา
ผู้จะได้เงินหลายพันอยู่ดอกเมื่อ
อืม
เอาผู้ละหากองผู้นั้น
คุณนะ
เอาแล้วไปตะแจกเดี๋ยว
โอ้ครับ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 โอ้ยจะเล่นคอมพิวเตอร์เอา
อาจารย์ไม่เอาสิขึ้นมา
หมุนติ้ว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 โอ
เอาชิมป้านะ
้
โอ้ยเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาหมดนะนะก็เลยเอามาก่อนนึง
ซาลาเปาอร่อยไหมเจมินอร่อยไหมครับ อร่อยไหมซาลาเปา อ่ะ โอ้ นู่นนู่น ทวดอยู่นู่นปู่ทวดอยู่นู่นนะลูกเนาะ
เอาลูกอ่ะ
คอมพิวเตอร์ มิน โอ้วันนี้แต่งตัวหล่อจังเลยวันนี้ลูก ฮะไปไหนวันนี้ ไปไหนครับวันนี้ เหรอไปเล่นกันทวดเหรอวันนี้ ไปไหนต่อ วันนี้ไปเที่ยวไหนเนาะแต่งตัวไปเที่ยวไหนครับ มินแต่งตัวไปเที่ยวไหนครับ บอกกูหน่อยลูกบอกกูหน่อยอู้ <laughs> อ้าว อ่ะ นั่ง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 
ว้าว
ว้าว อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย เป็นไม้นะอันนี้เป็นไม้นะ ไปเล่นลูกบอลไหม ไปเล่นลูกบอลใหญ่ไหมลูก ไปไปไป ลูกบอลใหญ่หรือว่าลูกบอลเล็ก ลูกบอลเล็กเนาะ ไปเล่นลูกบอลเล็กเนาะไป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  ไปไปเล่นลูกบอลเล็กไปไป นนลูกบอลเล็กกันไป ไปเลยเนอะไปไปลูกบอลเล็กอยู่โน่นโน่น เอ๊ะนู่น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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่เตียงนี่อยู่เตียง
มิน
มินมินอยู่เตียงนี่นี่นี่ลูกบอลอยู่นี่ นี่ลูกบอลอยู่นี่
ไอ Excel มันก็ไม่ตอบโจทย์หรอก
ลูกบอลอยู่นี่ครับลูกบอลอยู่นี่ครับ
ค้นหาแบบนั้นไม่ได้
บอลอยู่นี่ครับ นี่บอลอยู่นี่บอลอยู่นี่ นะ โอ้ย ชอบลูกบอล มีชอบลูกบอลนะครับ ตอกแตกตอกแตกตอกแตกอ่ะ เอ ตอกแตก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  เอ <laughs> โอ้ ชอบเตะบอลโอ้ลูกบอลใหญ่ก็มีเอาบ้านนี้เอา ลูกบอลใหญ่ลูกบอลเล็กเอา เอา เอาตอกแตกตอกแตกเดี๋ยวไปนั่นแหละโอเค
ไปกลับได้ยังจะไปส่งแล้ว กลับได้ยังจะไปส่งแล้วย่าจะไปทำงานละ